สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับวันนี้มารีวิวงานใช้งานนะครับการใช้งานการเดินท่อน้ำแบบ4ระบบนะครับตอนนี้เราแปลงนะครับแปลงจาก2ระบบเป็น4ระบบนะครับ เราจะเขียนให้ลูกค้าดูตรงนี้นะครับถ้าเราใช้งานปกตินะครับให้เราเปิด1ขีดปิด2ขีดนะครับถ้าเราจะใช้งานแบบดูดให้เราเปิด2ขีดปิด1นะครับปกติเปิด1ปิด2นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในโหมดปกตินะครับ เปิด1เปิด1ปิด2ปิด2นะครับ น้ำนะครับน้ำมันมาน้อย เห็นไหมครับน้ำมันเข้าแท้งน้อย เราดูดแป๊บเดียวมันก็หมดนะครับ ถ้าเราจะใช้งานนะครับดูดเราก็สลับ เปิด2ปิด1นะครับเปิด2ปิด1แค่นี้นะครับ เปิด2ปิด1นะครับน้ำนะครับก็จะแรงขึ้นเป็นเพราะว่าปั๊มน้ำจะดูดน้ำจากมิเตอร์เติมเข้าถังนะครับ เห็นไหมครับน้ำจะแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ แต่เมื่อนะครับเมื่อน้ำเต็ม นะครับเมื่อน้ำเต็มถังเห็นไหมครับน้ำใกล้เต็มถังปั๊มก็จะหยุด นะครับ น้ำใกล้เต็มถังแล้วนะครับลูกลอยจะตัดละน้ำออกน้อยลงนะครับปั๊มก็จะเริ่มเงียบนะครับ ถ้าน้ำเต็มถังปั๊มจะหยุดเองนะครับ พอปั๊มหยุดเราก็กลับมาเป็นปกติเปิด1ปิด2นะครับ พอน้ำใกล้จะหมดแท้งเราก็ต้องกลับมาใช้โหมดดูดเปิด2ปิด1นะครับ ช่างบอสก็ทำให้แบบง่ายๆนะครับ มีวาล์วนะครับในการเปิดปิดแค่4ตัวนะครับ แค่นี้นะครับกับการแปลงระบบนะครับจาก2เป็น4นะครับก็เดี๋ยวไปดูรูปท้ายคลิปได้นะครับสวัสดีครับ